อย่ามาท้าทายอย่ามาวุ่นวายหลบไปให้ไกล เกมของใครมันรู้ อย่ามาขวางทางอย่ามาขันกลางไม่อยากร่วมทาง เตือนดีจีแมชนี้ไม่มีคู่
สวัสดีครับสู่รายการ ACE TV นะครับวันนี้ก็จะมาเล่นเกม Battery Online อีกอันอีกครั้งหนึ่งนะครับซึ่งคราวนี้เป็น patch ใหม่อีกแล้วนะครับอัปเดตทุกอาทิตย์เลยนะครับ อาทิตย์นี้ก็มาอีกแล้วกับ ด่าน Watch Tower ครับกับโหมด Sniper ครับมีเมาส์เดียวนั่นเองครับนะ มีแค่ map เดียวนั่นเอง ก็โหมดเดียวด้วยนะครับ Sniper มา Watch Tower ครับซึ่งสนามนี้จะเป็นสนามของในรอบ final ของการแข่งขัน Sniper King นะครับสนามนี้แหละนะ ได้เป็นหนึ่งครับโอเค แล้วก็มันก็มันก็มีอีกโหมดหนึ่งคือโหมด Domination โหมดยึดธงนะครับ โหมดยึดธงก็คือจะมีจุดสามจุดคือจุด A จุด B จุด C นะครับ ให้เราให้เราวิ่งวิ่งไปชิงกันเองครับ จะมีโหมดปืนโหมดมีดโหมด snipe ครับซึ่ง snipe เล่นยากสุดในโลกเลยครับ ยึดธงแล้วมาเล่น snipe นะอีกคุยมึงจะ มึงจะมาขับยากไปไหนแล้วลองอย่างเงี้ยงานนี้ลองครับแม่งพกกระจายครับ ถ้าเล่น snipe ในโหมด Domination นะครับ
Kill them all! Roger!
โอ้ snipe ไม่ใช่นะไอ้ไอ้ที่ไอ้ที่คันคานอยู่น่ะ แม่งโคตรเนียนเลยอะ ตีนยังขยับอยู่เมื่อกี้นะครับ หลับไปหนึ่งครับ เดี๋ยวเดี๋ยวไอตัวคันคานเนี่ยเออโคตรเนียนเลย แล้วก็ patch ใหม่มันมันก็มีปืนใหม่ด้วยครับ patch ใหม่นี้ คืออัปเดตโคตรเยอะเลยของครับ มีปืนใหม่สองกระบอกคือตาทายี่สิบเอ็ดแล้วก็ คิว บี แซด คิว บี แซด เก้าสิบห้า นะครับ เป็นปืนของจีนนะโคตรนิ่งเลยทีเดียว ส่วนตาก็โคตรแรงครับแต่โคตรเด้งครับแน่นอน แรงต้องเด้งอยู่แล้วนะครับมันไม่เหมือนสกายเอลนะครับ แรงก็นิ่งครับกวนตีนชิปเป่งเลย อืมจะบอกทำปี้อะไรเอา ออกมาดีวะไอ้เฮียป๊อตไม่ออกมา บอกอย่างนั้นใครๆก็รู้ไอ้สัส ชุดมึงชุดมึงมันไม่เหมาะกันเลยชุดมึงเหมาะให้ซุ่มให้ซุ่มบนฐานมากกว่าครับเนี่ย เดี๋ยวเดี๋ยวใครแม่งคานออกมาตีนออกมาเมื่อกี้เห็นเนี่ย เมื่อกี้เห็นคนคานนะครับแม่งตีนออกมาก่อนเลย รู้เลยยิงแม่งทันทีครับ ชุดมึงอะไปคาไปคาข้างล่างไป เดี๋ยวเดี๋ยวห้าคิวใช่ไหมมา อาร์ พี จี เอือไอ้สัตว์ อาร์ พี จี อาร์ พี จี ยิงเข้าหาตัวเองแล้วตัวเองตายคุยทีกูไม่น่าหลบยิงเลย เดี๋ยวเดี๋ยวแม่งพกกระจายจากไหนวะ ไม่มีพกไม่มีพกเว้ย รอดไป ฟึบฟึบ เอ๊บ ตายไปแล้วครับโอเคอุ้ยเชี่ย อ่าอยู่ไหนวะ ไม่เจอครับ ฝั่งนี้ฝั่งนี้ฝั่งนี้ การแข่งขันถ้าจะนานมากเลยแม่งสงสัยเล่นครึ่งชั่วโมงแน่นอนนะอย่างเงี้ย โหยเจ็ดร้อยกว่าแล้วมึง นำเลี้ยวเลย โอ้บัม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  บารัมบัมบัมบารัมปัมปัมบารัมเอื้อ fuck you Headshot Headshot ไปนะครับอุ้ยเสียงใครพก เสียงใครเล่นมีดวะ มึงเนียนเนาะไอสัตว์เอื้อ แอะ ตายที่ มีตายเยอะมากทีเดียวนะครับอย่างเงี้ย อ่ะกูโชว์โหด เอ็ม เอ็ม ยี่สิบสี่ให้มา ออกมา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  แต่กูน้องกูหายสัตว์รอก่อน โปรดใจเย็น คือตอนนั้นโชคดีโคตรเลยมันเหลือหัวไว้ครับ สกรีนแถวนี้วะ ครับ ไม่พอพอแล้วกูเอากูเอาฮีเขตดีกว่าวะ เหลือสี่นัดนะโอ้โหเนียนมาก เฮ้ยเฮีย หลบไม่ได้สัตว์เจียนชิบเป๋ง เฮ้ยเราไปดิ เอ้ยมึงตายกูขอขอฮีเขตนะมึง เชี่ยมันลีลาตอนท้ายวะ โอ้ รู้สึกว่าอ้าวตายแล้วกูขอฮีเขตมึงหน่อยอ้าวยังไม่ตายเหรอ คุณเดินมึงตายแล้ว เออ อาร์ พี จี ไอ้ข่วย เอาฮีเขตกูมา พ่อมึงเอาสไนให้กูพี่อะไร สม กูต้องการฮีเขตด่วนเลยมึงสัตว์เอามา ตอนนี้นะฮีเขตตอนนี้ครับมา เรามายิงกันเลยฮีเขต แรงมากเลยฮีเขตนี่ครับ โดนตัวยังตายที่ดูกันนะช็อตเดียวตายหมดเลย โดนหัวโดนตัวนัดเดียวจอดนะครับแน่นอน ผมไม่เคยเล่นเล่นกับ จี เอ็ม ครับแล้วเจอบาเลตนะครับ เฮ้ย จี เอ็ม มีบาเลตด้วยแม่งเจ๋งแสดนะครับ ก็เลยโดมาใช้ซะเลยบาเลต จี เอ็ม เนี่ย บาเลตนะเขาบอกทำทำควิกซูมได้กูกลับตีนะในเกมนี้ครับ อือหืออย่างเนียนอย่างเนียน เอื้อ อ้ายมา ต้องฝึกนี่ก่อนครับก่อนก่อนก่อนได้ใช้ Barrett นะครับ จาก จี เอ็ม นี่ครับซึ่ง จี เอ็ม ไม่ขายแน่นอนครับ ร้อยเปอร์เซ็นต์ ครับ เพราะผมเพราะผมเห็นเห็นในเห็นในการสนทนาในการแข่งขันนะครับ ว่ามีคนขอขอ Barrett จี เอ็ม ก็เลย จี เอ็ม ไม่ไม่ให้ซะเลยนะครับเพราะว่าปืนแม่งแรงเกินไปครับ เก็บไว้ใช้เป็นคอลเลคชันของตัวเองครับกวนตีนชิปเป่งเลยนะครับ กูก็เลย ถ้าใครอยู่ฝั่งของ จี เอ็ม เนี่ยโชคดีชิปเป่งเลยที่ได้ใช้ Barrett นะครับ จี เอ็ม ลามูซ่านะครับ ผมรู้จักกันดีนะ เอื้อ headshot โอ้โหอเล็กซานดราครับมาสู้ตายต่อครับมา ไอ้เกมนี้ต้องใช้ฮีเคด้วยเอาฮีไปไหนวะไอเชี่ยมันโดนฮีเคไปทำไมวะ ฮีเคหายไปไหนไม่รู้ครับ สรุปคือต้องใช้ดากุนอฟแทนแล้วกัน รอรอรอครับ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  เฮ้ยมองไม่เห็นเลย เฮ้ยมองไม่เห็นเลย กูมองไม่เห็นเลยเลยอ่ะ สัตว์ไม่โดนอีกเฮีย อ้าวเย้ฮีเขียนกูมา แน่แม่ง เจอหลอกให้เด็กเสือกยิงซะงั้น กระตุกว่ะแม่ง โอเคหายกระตุกอะโอ้โหตายกลังแพ้แน่นอนงานนี้ เออโชคดีครั้งนี้ครั้งนี้เป็น เอ เอฟ นะครั้งนี้ครับ Allied Force นะครับ มันจะได้แค่ครั้งก่อนก็คือแม่งเป็น อาร์ เอส เอ ทุกตอนเลยนะครับ โอ้ yeah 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 เอือกไอ้ นี่ทำแม่มึงเหรอไอ้แซด มีเขตมา ต้องการโทเมสด้วยต้องการฮีเขตด้วย แต่คุณน้องไม่ต้องการแล้วไอ้สัตว์เฮดช็อตไปมึง สองนัดไม่งั้นก็เอาเอาเอ็มยี่สี่อะ ใครมาวิ่งแถวนี้วะ เอออยู่ไหนวะไอ้แซด เฮ้ยเมื่อกี้เห็นผมแบบ นัดเดียวแล้วครับสู้ตาย เอาสุดท้ายชี้ชะตาโลกครับ headshot หรือว่าจะตาย เย้ คิวได้สบายๆเว้ย แต่คุณน้องมาเลยมึงสัตว์
Cover me! I'm reloading!
ไอ้เหี้ย อาร์ พี จี ไอ้ดอก อีดอก ไอ้ขอมดำดินได้แม่งลงพลังคำตึงเลยวะ โอ้ยเสื้อมึงชัดเจนมากเลยอะ เสื้อมึงตัวเด่นเลยเสื้อมึงเนี่ย
Cover me! I'm reloading!
ได้เวลา อาร์ พี จี ยิง โอ้โหสามคิวเมื่อกี้ ได้เป็นเจ็ดคิวตอนนี้ครับ headshot แปดคิวตอนนี้ What the เราก็ตัวให้ดูแล้วมึงจัดการเลย อาร์ พี จี ทีเดียวแม่งไปกันสามคนเลยครับ เฮ้ยมาอย่างวะ เช็คข้างล่างดิ ไม่มาครับ ถ้ามาแล้วถ้ามาเราเขาก็จะรู้เองฮะมานี่ คือตัวมึงเด่นมากเขาบอก ตัวมันไส้สุดละแม่งน่ายิงที่เป่งเลย อ้าวชนะแล้วครับจบเกมกันแข่งขันนะครับ ผลกันนะครับมา คิวครับ สามสิบสามนะครับตายสิบตายเก้านะครับ assist หนึ่งนะครับได้คะแนนไปสามร้อยยี่สิบสี่คะแนนนะครับ จบไปแล้วครับสำหรับ Watch Tower นะครับ map ใหม่ของ Battery Online เองครับ หาหาเล่นกันได้นะครับในโหมด sniper เท่านั้นนะครับโหมดอื่นไม่มีนะครับ โอเค